สวัสดีค่ะ อีฉัน บอลและพีค่ะ
คุณวีรพรครับ
เดี๋ยวนะไม่เห็นใครเลย
วีรพรครับวีรพร
เออโทษค่ะ วีรพรค่ะ โอ้ไม่เห็นใครเลยอ่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่ม
มีหน้ามา
ครับผม
หน้ามา
วันนี้อยู่กับผมเติ้ลณัฐนนท์นะครับแล้วก็พี่แหม่มวีรพรนะครับบทสนทนาของเราวันนี้มันสืบเนื่องมาจากวันธรรมดาวันหนึ่งครับพี่แหม่มที่เราได้ไปนั่งคุยกันที่ร้านโซบะร้านหนึ่งย่านสามย่าน
ร้านโซบะ
ตอนนั้นเราพูดกันถึงเรื่องว่าเราจะออกแบบการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติกันยังไงนะครับเวลาที่เราพูดถึงว่าการสูญพันธุ์เนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากเลยเนาะพี่แหม่มเหมือนกับจะต้องมีนิวเคลียร์มาตุ้มล้างโลกแต่ว่าวันนั้นเนี่ยต้นได้กลับตั้งแง่เอาไว้ว่าหรือว่าจริงๆแล้วการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการที่เราเตรียมตัวตาย ทุกวันนี้คนเราเตรียมตัวตายกันเยอะขึ้นนะครับเรามองว่าความตายเป็นเรื่องปกติแต่ทำไมเราถึงได้มองว่าการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่เลวร้ายวันนี้ก็เลยอยากจะชวนพี่แหม่มมาพูดคุยกันว่าการเตรียมตัวตายในแบบฉบับของมนุษยชาติเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้างโดยที่จุดเริ่มต้นบทสนทนาของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำ เพราะว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ เรียกได้ว่ามีชีวิตอยู่บนความทรงจำอยู่ตลอดนะครับ สำหรับความทรงจำพี่แหม่ม มองในเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงบ้างครับ
เออจริงๆพี่ว่าเราเราเราก็สูญพันธุ์กันอยู่ตลอดเวลานะคะเมื่อกี้ทางคุณแทนไทยก็พูดอยู่เหมือนกัน ในประเด็นแบบนี้คือเราสูญพันธุ์ เป็นหย่อมหย่อมเราสูญพันธุ์เป็นจุดจุดเราสูญพันธุ์เป็นที่ที่นะคะแต่ว่าเราเราไม่ได้มองถึงการสูญพันธุ์แบบ
อืม
ในเส้นทางของมนุษยชาติอ่ะคือยาวกว่านั้น
อืมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่แค่เผ่าพันธุ์หนึ่งสังคมหนึ่งหรือประเทศหนึ่งนะฮะ พี่พบว่าเรา ถ้าถ้าความทรงจำคือความทรงจำคือการบอกว่าเราคือใครอ่ะ
อืม
เหมือนเหมือน เหมือน ดี เอ็น เอ ใน อีกแง่หนึ่งเหมือนกันแต่ว่า เราก็ลบของเราเองด้วยตลอดเวลาเวลาก็ช่วยเราลบด้วย นะคะ พี่พี่พบว่าเราจะสูญพันธุ์จริงๆก็ต่อเมื่อ ไอ้ความทรงจำนี้หายไป เหมือนเหมือนเวลาที่เราต้อง เอ่อ ไปขุดหาแท็บเล็ตอะไรสักอย่างไปตามเมืองโบราณไปหาเบาะแสว่า พวกเขาคือใครหรือหายไปไหน หรืออย่างเอสเต็กหรือว่ามายาหรืออะไรอย่างเงี้ยการหายไปของ ของชนชาติต่างๆ เหล่านี้ ต่างหากที่ทำให้เราหายไปจริงๆอะค่ะ มากกว่าแค่การ หายทางกายภาพอย่างเดียว
แล้วเหตุผลอะไรที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้นครับ
อะไรนะฮะ
เหตุผลอะไรที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้นว่าเรากำลังลบความทรงจำของตัวเอง
เออแต่จริงๆเราลบความทรงจำของเราเองตลอดเวลาเมื่อกี้พูดถึงเอสเทคใช่ไหมฮะเราไม่จะว่าเฮ้ยเมืองนี้พอเข้าไปแล้วเหลือแต่ สิ่งก่อสร้างแต่ไม่เหลืออะไรเลยแล้วก็เดากันว่าโรคระบาดมั้งแต่จริงๆก็ยังคุยกับเติ้ลไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีโรคระบาดมาเหมือนอย่างโควิดอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ต้องเขียนจดหมายลาตายเนาะเป็นอักษรลิ่ม
อืม
เติ้ลพี่ลาก่อนนะไอวะอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่นั่นก็ไม่มีอะไรเหลือเลยเพราะฉะนั้น จริงๆพี่ค่อนข้างจะ convince ว่าน่าจะเป็นพวกสเปนที่บุกขึ้นไปแล้วก็ฆ่าหมดเลยมากกว่าด้วยเหตุนี้จึงแบบว่าไม่ทิ้งหลักฐานใช่ไหมฮะเงียบๆไปหรือว่าในบางครั้ง การสูญหายแบบ อะไรนะเกาะอีสเตอร์
ครับโมไอ
คุณเรียกอะไรแมนนะ
เกาะอีสเตอร์โมไอ
เออเกาะอีสเตอร์ที่แบบว่าเราจะเห็นนั่งหัวนั่งเรียงกันอยู่ใช่ไหมฮะเราเร็วๆนี้เองที่เราเพิ่งพบว่าเฮ้ยมีตัวด้วย ไม่ได้มีแต่หัวนะ งั้นแปลว่าจริงๆแล้วเคยอยู่ข้างบน แล้วก็ถูก
อืม
กลบ แล้วก็หายไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขุดไปเรื่อยๆนอกจากเจอตีนแล้วล่ะก็จะเจอว่า มีบ้านอยู่หรือว่ามีเมืองอยู่ลึกลงไปหรือว่ามีนั่นแหละหาแท็บเล็ตจดหมายลาตายอะไรสักอย่าง อยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ทำไมพี่แหม่มถึงได้ดูให้ความสำคัญกับแท็บเล็ตหรือว่าการที่เราบันทึกอะไร ผมสังเกตเห็นพี่พูดมา
นักโบราณคดีเขาทำอย่างนั้นกันไม่ใช่นักโบราณคดีเขาทำอย่างนั้นก่อนมั้ง ใช่ไหมฮะเหมือนว่าเวลาที่เราเราถามว่าเราคือใครคนพวกนี้คือใครเราก็จะถามหาเอกสารก่อนเหมือนเวลาที่เราเข้าไปในพีระมิดถามหาแท็บเล็ตโรเซตตาสโตนและอื่นๆ เราจะถามหาตรงนี้ก่อนพี่คิดว่ามันมีความต้องการที่จะนี่แหละหาความต้องการที่ไม่อยากจะสูญพันธุ์น่ะความต้องการที่ไม่อยากจะสูญหายไปในเส้นเวลาของเราที่ทำให้เราทิ้งหลักฐานเอาไว้ จะเป็นสิ่งปลูกสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่และในสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นมันจะมีตัวภาษาอยู่ด้วย อ่าจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะฮะบางครั้งเราขุดได้เราก็เจอใบสั่งสินค้า เอาหม้อมาห้าใบมาห้าตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอย่างน้อยๆก็บอกว่าได้มีการทำหม้อที่นี่แล้วก็มีการเลี้ยงม้าที่นี่ ใช่ไหมฮะ
พี่แหม่มแล้วมันมันไม่ย้อนแย้งกันเหรอครับกับการที่ตอนแรกพี่บอกว่าเราพยายามลบตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกันเราก็กลับสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อทับถม
เราเราลบตัวเองในลักษณะที่ว่า คนอื่นที่ไม่ชอบขี้หน้าเราลบเรา อย่างที่บอกอย่างสเปนบุกมาอาจจะฆ่าเอสเต็กเสร็จก็ลบเลยจะได้ไม่รู้ว่าฉันมือเปื้อนเลือดใช่ไหมฮะแต่สำหรับคนที่อยู่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นรายการโรคระบาดอย่างที่บอกใช่ไหมฮะพี่ก็จะทิ้งทิ้งจดหมายลาตายพี่จะบอกลูกหลานว่าเออไอมากเลยนะไอไม่ไหวแล้วเผ่าพันธุ์นี้
อ่า ครับ
กำลังจะสวัสดีลาก่อน
อืม
และเราลาก่อนแบบไหนเพราะว่านี่คือสิ่งยืนยันว่าเราเคยอยู่ เราเคยมีอยู่เห็นการมีอยู่ทางความทรงจำคือการมีอยู่ ในในทางความรู้สึกด้วยในทางความคิดด้วย อย่างนั้นมากกว่าเปล่าวะ
คิดว่าใช่นะครับทีนี้แล้วเราจะออกแบบความทรงจำสุดท้ายที่เราจะส่งมอบต่อไปให้รุ่นต่อไปอะยังไงหรือว่ามันพี่แหม่มมองว่ามันไม่จำเป็นก็คือเกิดมาแล้วก็ตายก็ปล่อยไป
พี่คิดว่าเราเราพยายามหมกมุ่นกับความคิดว่าเราจะอยู่ตลอดกาลด้วยซ้ำหมายถึงว่าเราพยายามที่จะบอกพวกเรากันเองว่าเราจะไม่ตายหรอก ทั้งทั้งที่ใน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 แง่หนึ่งเราทำฝั่งตรงข้ามเห็นไหมมนุษย์เป็นสิ่งย้อนแย้ง ยกตัวอย่างเช่น <laughs> เราไม่เคยปรับตัวกับสภาพแวดล้อมเลย
อืม
อ่าคือหนาวปุ๊บเราก็ฆ่าวัวแล้วเอาเสื้อวัวมาใส่ อย่างเงี้ย เราหิว มีหน้าหนาวยาวนานเราก็เลี้ยงปศุสัตว์เราปลูกพืชเราทำสิ่งต่างๆเพื่อเอาชนะไปเรื่อยๆ อันนั้นในแง่หนึ่งนะคะเอ่อแต่ในอีกแง่หนึ่งเรื่องที่น่าตกใจเกี่ยวกับเราก็คือเรา เรา เราไม่รักษาบ้านเราอะ
อืม
เออคือคือในสัตว์อื่นๆเราก็ไม่เห็นสัตว์ตัวไหนที่ทำลายบ้านที่อยู่ของตัวเองมากเท่ากับมนุษย์แล้วอะ เราไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำว่าทะเลจะเป็นพลาสติกไหมหรือว่าที่คุณแทนไทยพูดตะกี้เรื่องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย ฟาสต์แฟชั่นทำลายโลกมากที่สุด อืมอย่างไร้สาระที่สุดมันคือการแค่ mating มั้ง
แต่ว่าเรากำลังจะไปดาวอังคารกันนะครับพี่แหม่ม
คะ
เรากำลังจะไปดาวอังคารกันนะครับ
แล้วไงไปดาวอังคารแล้วเราก็ไม่ evolve เลยเราไม่มีวิวัฒน์ค่ะเราไม่เคยวิวัฒน์เลยคาดว่าพอลงถึงดาวอังคารได้สักอ่าพี่ให้อาทิตย์หนึ่งเราคงติดโรคเลยสักอย่างตายอ่ะ
อืม
จบ สวัสดีเรามีกลไกการวิวัฒน์ต่ำมาก
อืม
หรือว่าในแง่กลับกันถึงตอนนี้พี่พี่กลับพบว่าเราอาจจะอีโวไปข้างหลังสายพันธุ์ของเราค่อนข้างจะอ่อนแอเราเป็นโรคที่แปลกประหลาดเช่นโรคมะเร็งโรคความเสื่อมโรค ความดันโลหิตสูงและเบาหวานอันนี้คือคือที่ที่ฆ่าคนในตัวเลขที่สูงที่สุดนะฮะคือเป็นโรคที่เราทำเองเราไม่ได้แข็งแรงขึ้นนะฮะ เราไม่ได้แข็งแรงขึ้น
แปลว่ามันเหมือนเราอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราเลยใช่ไหมการที่เรา
ใช่
ไม่เคยที่จะแข็งแรงขึ้นเลย
มันน่าคือมันยาวนานประมาณนี้พี่เข้าใจว่ามันน่าจะมันน่าจะมีความผิดปกติใน ดี เอ็น เอ ของเราตัวหนึ่งที่ที่ที่ทำให้เรา ทำแบบนี้กับเราอะ เออเราทำแบบนี้กับตัวเองในขณะที่
ซึ่งซึ่งพี่ว่ามัน
สิ่งสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่ได้พยายามทำลายบ้านของตัวเองไม่ได้ทำลายสุขภาพของตัวเองหรืออะไร
ซึ่งพี่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันอยู่ในทุก ทุกสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วหรอการที่วันหนึ่งมันก็จะต้องสูญพันธุ์ไปแต่ว่า เราเพียงแค่มีสิ่งนั้นมากขึ้นกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่ามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความหวังกับมนุษย์เท่าไหร่อะ พี่ไม่ความรู้สึกว่าเรามักจะคิดว่าเราฉลาดแล้วเราก็คิดว่าเออแล้ววันนี้เราก็จะย้ายดาวเราเรา เราตั้งมั่นต่อการย้ายหมายถึงว่าเราใช้ทรัพยากรต่อการย้ายดาว มากกว่าเยียวยาดาวที่เราอยู่
อืม
เออแค่นี้มันก็แปลกก็เปล่าอะ พี่ลึกพี่ลั่นยังไงไม่รู้อะหมายถึงว่าทั่วๆไปเราต้องซ่อมบ้านก่อนปะ แล้วค่อย จัดการหาที่อยู่ใหม่ ใช่ไหมฮะ
ซึ่งเราก็จะมองว่าการที่เราพยายามที่จะเดินทางไปในอวกาศเพื่อค้นหาดาวดวงใหม่ในการมีชีวิตอยู่เนี่ยอันเนี้ยก็เพื่อต่อสู้กับการสูญพันธุ์ของเรา
ใช่ใช่แต่เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องแปลกๆอีกเหมือนกันพี่ว่าเราเป็นโรคจิต <laughs> ในขณะที่เราพยายามต่อสู้กับการสูญพันธุ์ของเราเราทดลองเทอร์โมนิวเคลียร์บน บ้านของเรา อย่างนี้เป็นต้น
อืม
หรือใน ในการที่เราจะเอ่อนอกจากเราเราทดลองบนโลกของเราแล้วเนี่ยเรายังสะสมหัวรบนิวเคลียร์มากพอที่จะระเบิดเอกภพ ได้อีกด้วย อย่างนี้เป็นต้นเฮ้ยเราเป็นเราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหนอะ ไม่พอถ้าเกิดคุณจะเดินไป เดินทางไปดาวอังคารคุณอาจจะต้องแบก นิวเคลียร์
อืม
ไปดาวดวงนั้นด้วย
ครับ ซึ่งเป็นเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เกินจริงซึ่งมันมีโครงการในลักษณะนี้ขึ้นมาจริงๆนะฮะในการที่จะเอานิวเคลียร์ไปลงดาวอังคาร
เออ เออ ใช่เพราะเราไม่ไม่แล้วเพราะเราไม่มีเชื้อเพลิงมากพอจะเดินทางด้วย
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เรามีระบบคิด ยังจะพูดว่าไงฮะ พี ที เอส ดี ทำลายตัวเองตลอดเวลา
อืม
ระหว่างเส้นทางของการอยู่รอด
เอาแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะมองย้อนกลับมาว่าแท้จริงแล้วความเป็นมนุษย์คืออะไร เราจะมองผ่านเลนส์ไหนได้บ้างครับพี่แหม่ม
แท็บเล็ต <laughs> พี่กลับไปที่แท็บเล็ตเห็นไหมฮะมันเหมือนตำรามันเหมือนสิ่งอื่นๆสิ่งที่สิ่งที่เรามองเห็นตัวเราเองเราก็มองเห็นผ่านความทรงจำของเรานี่ความทรงจำของเราก็ถูกลบเป็นประจำผ่าน อำนาจมั้ง หรือว่าจริงๆการการแสวงหาดาวดวงใหม่ก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการอยู่รอดมากเท่ากับการแสวงหาอำนาจ คำถามคือเรา มันมีบางอย่างผิดในในเส้นทางของเราอะบางอย่างที่กำหนดว่าเออพวกเธออาจจะต้องสูญพันธุ์เร็วๆและยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นหรือเปล่า
แปลว่าพี่แหม่มมองว่าการสูญพันธุ์ก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นไป เหมือนกับว่าถ้ามีคนเดินมาบอกว่าคุณวีรพรคุณรู้ไหมว่าวันหนึ่งจะไม่มีใครจดจำนิยายสามเล่มของคุณที่ได้รับรางวัลซีไรต์เลยพี่แหม่มก็จะ ไม่แคร์ ฉันไม่แคร์
อ่ะตอนนั้นก็ตายแล้ว อ่ะตอนนั้นก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะพอเราพอเราไม่อยู่แล้วเราเราเราค่อนข้างจะ convince ว่าเมื่อเราไม่อยู่แล้วเราจะไม่มีชีวิตที่สองที่สามถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่แคร์เห็นไหมคะ เราอาจจะเราอาจจะเปราะบางจนไม่อยากจะต่อสู้กับ ความรู้สึกว่าเราจะไม่มีอยู่
ซึ่งถ้าเราใช้วิธีการคิดเดียวกันน่ะของมนุษย์ในเชิงปัจเจกอะว่าโอเคเดี๋ยวก็ตายแล้วจะทำอะไรก็ทำมาใช้ในมุมของมนุษยชาติอะว่าเป็นไปได้ไหมว่าเรากำลังคิดสิ่งนี้อยู่ว่าเออเดี๋ยวก็สูญพันธุ์แล้วจะทำอะไรก็ทำ
ดูเหมือนก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่
แปลว่าการที่เราพยายามที่จะป้องกันการสูญพันธุ์มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นคำพูดสวยหรูที่พูดให้ตัวเองดูดีหรือเปล่า
เอ๊ะ คือมัน พี่อายุหกสิบแล้วว่าพี่จำได้ว่าเราพูดเรื่องโลกร้อนตั้งแต่พี่สิบขวบอะ
ครับ
อ่ะเราพูดเรื่องสภาพแวดล้อมเราพูดเรื่องหนึ่งองศาที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้ หนึ่งจุดห้า แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราพูดเรื่องนี้มาอย่างน้อยๆก็ก็ห้าสิบปีอะครึ่งศตวรรษครึ่งศตวรรษเลยเป็นเวลายาวนานมากแต่มันไม่มีการทำอะไรจริงจัง ซึ่ง พี่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้เออประเด็นหนึ่งที่พี่เคยพูดกับเติ้ลก็คือว่าถ้าสมมุติว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติวิธีการแก้มันต้องแก้ด้วยการใช้วิธีคิดแบบซูเปอร์คือเราไม่สามารถจะมานั่งอ่าเราจะหยุดใช้พลาสติกนะเพราะว่าทุกอย่างจะ แบบปนเปื้อนไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราไม่สามารถค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาจากแนวคิด แบบนั้นมันไม่ได้ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น เรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเกิดขึ้นแต่ระหว่างที่เรา ผลิตบางอย่างออกมาเนี่ยเราไม่ได้หาวิธีการจัดการกับปัญหาไปพร้อมๆกัน งงไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดงงปะ
เข้าใจอยู่ครับ
เออเออเราผลิตพลาสติกโดยโดยไม่คิดถึงวิธีการย่อยสลายพลาสติกตั้งแต่แรกเริ่ม แล้วเมื่อมาถึงจุดนี้เราเราไม่ได้ต้องการการมานั่งรณรงค์อะไรกันบ้าบอไม่มีทาง
อืม
work ค่ะ คุณต้องการเครื่องอะไรสักอย่างที่แบบว่ามัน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  พิเศษเท่ากับยานอวกาศน่ะแล้วก็สูบ particle พวกนี้กลับไปให้หมด สมมุติใช่ไหมฮะแต่ว่าในนี้พอถึงจุดนี้เรากลับไม่ทำตรงนี้อีก เราย้ายบ้าน
อืม
เราหวังว่าเราจะย้ายไปดาวอังคารเราเราหวังว่าเราจะเข้าใจดาวอังคารด้วย ด้วยวิธีคิดของ Earthling ของคนที่อยู่บนโลกก็แปลกอีก มนุษย์ดาวอังคารอาจจะแบบว่า หน้าตาเป็นแสงก็ได้เปล่าอันนี้ขอโทษนะคะพี่เป็นคนทำนิยาย มันอาจจะเป็นเป็นเป็นฝุ่นที่เรา อะไรนะยานไอ้นั่นถ่ายมาก็ได้ ฝุ่นที่วิ่งอยู่บนดาวอังคารไอ้นั่นอาจจะเป็นมนุษย์ดาวอังคารก็ได้ แต่เราตามหา life form แบบที่เราเข้าใจได้ ทำไมเราถึงคิดว่าเราจะรอด บนนั้น
สุดท้ายอยากย้อนกลับไปที่หัวข้อของทอล์กนี้ว่า แล้ว การสูญหายของความทรงจำหรือว่าการสูญพันธุ์ของความทรงจำเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนพี่แหม่มว่าในอนาคตถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งย้อนกลับมามองมนุษยชาติหลังจากที่เราสูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยเขาจะเห็นอะไรบ้างครับ
คิดแบบนักนิยายนะคะพี่คิดว่าเรามาถึงจุดที่เรามีคอมพิวเตอร์แล้ว
อืม
ดังนั้นเราจะ การสูญพันธุ์ของเราจะถูกบันทึกในรูปแบบของ Data somehow somewhere อยู่ที่ไหนสักแห่งนึงคือเห็นไหมฮะพูดเราพูดถึงแท็บเล็ตมาตั้งแต่ต้นแน่นอนน่ะเรามีการบันทึกบางอย่างฝังดินไว้บทสนทนาอาจจะเนี่ยหาคลิปของเราอาจจะถูกฝังไปด้วยก็ได้
อืม
แล้วมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์สิ่งมีชีวิตข้างหน้าซึ่งอาจจะไม่ใช่มนุษย์แล้วก็ได้ก็จะเห็นสิ่งนี้ ก็จะเห็นสิ่งนี้ในรูป ในลักษณะของกราฟิกมากกว่าในลักษณะของภาษามั้ง เราก็ต้องมานั่งแปลกันอีกหรืออาจจะมีโปรแกรมแปลภาษาใส่ไว้ให้ด้วย
อืมซึ่งก็หมายความว่า เราก็ยังคงอยู่แต่ว่าถูกมองย้อนกลับมา
ใช่ใช่แต่
แบบ ที่เขาจะมองเรา
ใช่นั่นมันเขา
มันจะเหมือนเรามองย้อนได้มองเรามันจะเหมือนเรามองไดโนเสาร์ไหมครับ
อะไรนะคะ
มันจะเหมือนเรามองไดโนเสาร์ไหมครับพี่แหม่ม
ใช่ใช่ซึ่งเราเราไม่มีทางรู้เลยเพราะว่าเราไม่ได้เจอซากไดโนเสาร์สีชมพู shocking pink เราก็จะเชื่ออยู่เสมอว่ามันต้องสีเงี้ย earth earth หน่อยอาจจะสี shocking pink สีส้มสะท้อนแสงก็ได้ ใช่ไหมฮะแล้วสีฟ้าอ้าวเราเจอสิ่งเหล่านี้ในทะเลมีความเป็นไปได้มากอยู่ที่ไดโนเสาร์จะสีเหลืองสะท้อนแสง อย่างคิ้ว ใช่ไหมฮะแน่นอนมนุษย์ข้างหน้าก็จะมองเราอีกแบบหนึ่งแต่นั่นหมายความว่าเราได้สูญเสีย part ของตัวตนของเราไปแล้ว ครึ่งหนึ่งเราก็ถูกจดจำอย่างเงี้ยฮะมนุษย์โลกใส่เสื้อสีสีดำกันหมด <laughs> มนุษย์โลกไม่มีสีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจอคลิป เติ้ลกับแหม่ม อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเขาจะจดจำเราแบบนั้นแต่ว่าครึ่งหนึ่งข้อหนึ่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวตนของเราก็จะสูญหายไปตามกาลเวลา
อืม คำถามสุดท้ายแล้วครับพี่แหม่มว่าแล้วถ้าโลกใบนี้
อืม
จ่อไมค์มาที่คุณวีรพร แล้วถามว่าอยากจะออกแบบการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติยังไง พี่แหม่มจะตอบว่ายังไงครับ
โหพี่คิดว่าธรรมชาติออกแบบให้เราครบ <laughs> ไอเตอร์จะแบบว่าสึนามิถล่มตายเป็นโควิดรอบสองรอบสามเราไม่ evolve ค่ะเรา evolve น้อยมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรื่องน่าตกใจก็คือ เชื้อโรค evolve เร็วกว่าเรา มาลาเรียเร็วกว่าเรา ที บี กลับมาแล้วโปลิโอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นสถานนึงอันนี้คือคิดแบบนักนิยายอะนะฮะเราก็จะมี Mad Max ใช่ไหมฮะมีลักษณะแบบ Mad Max เราจะแย่งน้ำกันแล้วก็กินกันเองเรายังมีลักษณะแบบนั้นนะคะ ในที่สุดแล้ว เติ้ลกับแหม่มก็จะอยู่ใน simulation อันหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าเรา มีชีวิตแต่เปล่าเราก็อยู่ในโลกแบบนั้นแล้วก็เล่นตามเกมมนุษยชาติจะเหลือแค่ thinking ก็ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะและหรือเราก็อาจจะย้ายดาวอย่างที่ว่า แบก แบกนิวเคลียร์ไปด้วยนะฮะซึ่งรู้สึกแปลกประหลาดมากนอกจากมึงจะระเบิดบ้านมึงหรือมึงจะเอาไป ติดตัวไปบ้านโน้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คิดว่าดาวอังคารคนดาวอังคารก็อาจจะแบบว่า ระเบิดเราก่อน อาจจะ
ขอบคุณพี่แหม่มมากครับวันนี้ที่มาพูดคุยกัน แล้วก็อยากตั้งคำถามถึงทุกคนเหมือนกันครับว่าถ้าจะต้องตอบคำถามเมื่อกี้นี้ว่าเราจะเตรียมตัวสูญพันธุ์ยังไง ทุกคนจะตอบว่ายังไงกัน ขอให้สูญพันธุ์ให้สนุกราตรีสวัสดิ์ครับ